หวัดดีสิริหวัดดีสิริตื่นยัง เดี๋ยววันนี้จะไปเที่ยวต่างประเทศบ้างเหรอ
ฉันไม่เคยหลับเลย สิริ ไม่เคยหลับเลย สวัสดี คุณมีอะไรให้ฉันช่วยบ้าง ออกกำลังกายทำตัวกระฉับกระเฉงสักหน่อย ดีไหม
ไม่ดีจะเรียกมึงมาทำงานจะไม่ให้นอนไงแล้วญาติโยมดูเหอะเวลาเราพูดดีมันก็พูดดี ถ้าเวลาพูดไม่ดีมันก็พูดกับเราไม่ดีมันตั้งระบบอัตโนมัติ
ทำไมพระเณรไปไหนกันเยอะจัง
อ๋อพระเณรเข้าไปทำวัด เมื่ออธิษฐานเข้าพรรษาแล้วก็จะไปขอขมาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเรียกว่าไปทำวัด
พระเณรไปสร้างวัดกันที่ไหน
เออไม่ใช่หมายถึงว่าไปทำวัดไหว้ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียกว่าขอขมาไม่ใช่ไปสร้างวัดแกเปลี่ยนรูปทรงนั่งเลยเบื่อนกมีสิริบนหัวนะแกเป็นอย่างอื่นได้เปล่าทำให้ดูดิ
หลวงพี่จะให้ฉันเป็นอะไรก็ได้
เออยังไม่เอาลองเปลี่ยนไปเรื่อยๆสิเดี๋ยวข้าเลือกเองแกเปลี่ยนไปเรื่อยๆเดี๋ยวข้าจะดูที่มันดูดีๆหน่อยไปไกลวันเนี้ยเออมันมันเอามาให้ดูเยอะๆหน่อยเดี๋ยวจะเลือกนี่ไม่เอาโอ้ตุ๊กตาพระไปเที่ยวกับตุ๊กตาได้ไงแล้วเออให้มันดูดีหน่อยดิคือไปสองคนคนเขาเห็นในโลกโซเชียลก็อันตรายไปกับผู้หญิงสองต่อสองได้ไงแล้ว
เอาแบบนี้ดีไหมหลวงพี่สวยๆมีเพียบเลย เอาแบบนี้ดีไหมหลวงพี่สวยๆมีเพียบเลย
เออดีเหมือนกันเว้ยเอ้ยไม่ใช่งี้ไม่ได้เลยเอ้ยไม่เอาหนักกว่านั้นไปอีกไม่เอาแกไปเอาภาพใครมานะโอ้เดี๋ยวเขาก็ฟ้องหรอก
หลวงพี่นี่เอาใจยากจังเลยงั้นเลือกเอาเองได้ไหมหนูไม่เลือกแล้ว
เออนี่ก็ไม่เอาโอ้ตัวเงินตัวทองตัวเฮียนี่ที่สวนขวดเยอะแยะแล้วไม่ต้องเอาเออเอารูปมาบินที่ดูคลิปก่อนนะดูดีเอานั้นก็ได้มาตัวเดียวพอเออนี่แหละดีใช้ได้
โอหลวงพี่มีสวนขวดด้วยเหรอมีคนมาเที่ยวไหมปัจจุบันยังอยู่ไหมโปรสวยจังปัจจุบันมีคนมาเที่ยวอยู่หรือไม่
ปัจจุบันก็ยังมีชื่อสวนขวดอยู่ก็ยังมีคนผ่านไปผ่านมาเข้าไปดูเรื่อยๆแต่ส่วนมากก็พังและพังไปเยอะแล้วก็พยายามเก็บอยู่ปัจจุบันนี้ก็โยมเขาเอาทำที่นั่งมาถวายหลายหมื่นเหมือนกันแหละก็ก็พยายามปรับปรุงอยู่แต่นี้ตัดหญ้าอยู่เฉยๆก่อนอันนี้เป็นภาพเก่าๆ
หลวงพี่จะมีโครงการทำอะไรต่อ
ก็เป็นที่ปฏิบัติธรรมนั่นแหละ ตอนนี้ก็ปลูกต้นไม้ เออเวลาวันพระก็มีโยมมาสวดมนต์บ้าง ก็ให้เด็กๆในหมู่บ้านมาช่วยกันดู หลวงพี่เห็นความจริงของสัจธรรมอย่างหนึ่งว่า พุทธเจ้าท่านบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี้ยเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแค่นั้นเอง เรียกว่ามองให้เห็น เป็นสามอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ถ้ามองเห็นเป็นสองก็คือมีรูปกับนามเท่านั้นเอง หรือ ไม่มีอะไรที่จะอยู่นานได้แม้แต่ตัวเราก็ตาม ฉะนั้นเราก็ควรที่จะต้องทำใจไว้ เพราะว่าแม้แต่อายุเราคนก็เป็นหนุ่มเป็นสาวก็ชั่วคราว เป็นเด็กก็ แป๊บเดียวเวลาแก่ก็ อายุมาก เจ็บป่วยเดี๋ยวก็ตายกันไป หรือสมมุติว่าตังเนี่ยเราหา แทบตาย นานๆกว่าจะได้ แต่แป๊บเดียวก็หมดแหละ นี่เรียกว่ามีความสุขน้อยมีทุกข์มาก เราจะไปเที่ยวที่ไหนก็ตามนั่งรถเป็นวันเป็นชั่วโมง ไปดูแป๊บเดียวแล้วก็เบื่อก็ต้องกลับแหละ หรือเราจะมีสัตว์ของเลี้ยงหรือของที่เราต้องการ มันก็มีความภาคภูมิใจแค่ชั่วคราว ไม่มีความยินดีอยู่อย่างนั้นตลอด หรือไม่มีใครอยู่กับเราแต่ยอดตลอด ตลอดแม้แต่ญาติพี่น้องสัตว์ของเลี้ยงก็ตาม แม้แต่ตัวเราเองก็อยู่ ชั่วคราว เราเองก็ต้องเจ็บต้องป่วยแล้วก็ตาย ก็ต้องทำหน้าที่ของผู้ที่ดูแลแทนพ่อแม่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเท่านั้นเอง เพราะว่าพ่อแม่มอบทรัพย์สมบัติให้เราไม่ดูแล ไม่มาทำให้เกิดประโยชน์ เราก็มีความรู้สึกผิด ฉะนั้นสวนขวด ก็เกิดขึ้นในเบื้องต้น มีความแปรปรวนในท่ามกลางก็คือสร้างขึ้น แล้วก็มีการพังทลายด้วยลวดด้วยไม้ลวก ที่จะต้องผุพังไปตามกาลเวลา ก็ถือว่ารักษามาได้อยู่นานพอสมควร ปัจจุบันนี้ก็ยังเก็บอยู่ ก็มีโยมมาขอซื้อทั้งหมดเนี่ยกิโลละสามบาท ก็คงจะได้หลายตันอยู่ แต่คิดว่ายังไม่ยังไม่ขายยังไม่จำหน่าย มีโอกาสก็จะเอามาทำต่อหรือเอาเป็นพิพิธภัณฑ์ไว้ทำโดมรักษาไว้ มันก็จะมีคุณค่า เพราะว่าสวนขวดสุพรรณเนี่ยมันมีแห่งเดียว ที่เกิดขึ้นแล้วก็มีชื่อเป็นที่รู้จัก คนก็ยังมีผ่านไปผ่านมา ถึงแม้ว่า พังไปแล้วแต่ในโลกโซเชียลใครอยากกลับมาดู เข้าไปดูในโลกโซเชียลก็ยังเห็นภาพเหล่านี้อยู่ว่าเมื่อก่อนเนี่ย ตรงนี้เคยเป็นอย่างนี้เคยสวยอย่างนี้ <coughs> แต่ปัจจุบันเนี่ย ไปดูก็เห็นความรกร้างว่างเปล่ามีหญ้าขึ้น มีความเปลี่ยนแปลงไปแต่เมื่อก่อนอันที่จริงแล้วก็เป็นอย่างเนี้ย ก็ถ่ายตอนที่สวยที่สุดเมื่อก่อนนี้ก็มีคนมาเที่ยวเยอะ มากราบไหว้บูชา พระแล้วเด็กสวนขวด ในหมู่บ้านก็พากันมีรายได้คนเฒ่าคนแก่เขาก็เอา ของมาเที่ยวขาย พวกแตงโมบ้างพวก <coughs> ขนมทอดขนมกล้วยต่างๆ เด็กในหมู่บ้านตัวเล็กๆซึ่งเราไปพัฒนาที่ไหนก็ตาม ก็จะต้องกลับไปบ้านเรา ให้ลูกหลานเราได้มีรายได้เหมือนกับพระพุทธเจ้าแหละ ก็ออกไปจากบ้านส่วนหนึ่งแต่เมื่อถึงเวลาแล้วก็กลับมาพัฒนาบ้านตัวเอง ถึงแม้ว่าเราจะมีบุญน้อยทำได้แค่ชั่วคราว แต่เราก็มีความภาคภูมิใจว่า เราก็ยังได้ทำอะไรบ้างดีกว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลย ฉะนั้นปัจจุบันนี้ที่สำคัญที่สุดก็คือต้อง สวดมนต์เจริญภาวนาก็เอาลูกหลานชาวบ้านนี่แหละมาปฏิบัติธรรมตัวเล็กบ้างตัวใหญ่บ้าง บางทีก็ยังทิ้งวัดป่าไม่ได้ก็ต้องไป ดูแลไปไปมามา ฉะนั้น <coughs> ให้เรามองเห็น ตามสภาพความเป็นจริงที่เกิดขึ้นแก่โลก คือไม่สามารถที่จะยึดสิ่งนั้นไว้ได้เลยแม้แต่ร่างกายของเราสังขารของเรา มันก็จะต้องมีความเปลี่ยนแปลงมีความแปรปรวน ต่อไปก็จะต้องมีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนสักวันหนึ่งก็จะต้อง จากโลกนี้ไปทั้งหมดไม่มีอะไรที่ติดตามตัวไปได้เลย นี่คือสัจธรรมความเป็นจริง ก็มีอยู่ว่าเมื่อตอนเราครองร่างกายอยู่ เราดูแลอยู่เนี่ย ก่อนที่จะส่งไม้ผลัดให้คนอื่น เราจะทำอะไรให้มันดีที่สุด อะไรให้เหมาะสมที่สุดให้สมควรที่สุด ใจก็อยากจะพัฒนาให้มีความเจริญรุ่งเรือง อยากให้เป็นที่ท่องเที่ยวเหมือนเดิมแต่คงจะต้องเปลี่ยนแปลงรูปแบบใหม่ อาจจะเป็นพวก เกี่ยวกับเรื่องสังเวชนียสถานสี่อาจจะจำลองคือจะต้องใช้งบประมาณมากมาย ในการที่จะทำขึ้น ก็มีความคิดอยู่ว่าเอาอิฐมา ทำจำลองเป็นเมืองกบิลพัส ที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานหรือที่พระพุทธเจ้าท่านไปโปรดในที่ต่างๆ ก็ไปถ่ายภาพอิฐภาพเหล่านั้นมาและเราก็เอาอิฐมาเรียง เอามาทำ ก็จะเป็นมีที่เขาคิชฌกูฏบ้างที่ปรินิพพาน เราก็สามารถที่จะทำได้แต่มันก็มีปัญหาอยู่ว่าน้ำมันก็จะท่วม มันเป็นที่รวมของน้ำตอนนี้แห้งแล้งมาก แต่เวลาน้ำมาก็เอาไม่อยู่สูงเหลือแต่ศาลามันก็มีข้อเสียอยู่มีทั้งข้อดีข้อเสีย ก็ยังคิดอยู่ว่าเออถ้าไปแลกกับที่สูงๆแล้วก็เอามาทำ ครูบาอาจารย์ท่านก็บอกว่าชื่อมันติดตลาดไปแล้วคนก็รู้จักให้อยู่นี่แหละ ก็ยังไม่ได้ขายอะไร